สวัสดีค่ะสวัสดีคุณปุ้มด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเฟกกี้ค่ะ มาคุณผู้ชมคะเริ่มต้นนะ เราจะพาไปดูบรรยากาศการ meeting นะคะ สิงห์สั่งป่าโอ้โห แบบคึกคักมากๆ เต็มที่มากๆ เรียกได้ว่า ยกกันมาทั้งทุ่งคลาเลยทีเดียวมาเจอแฟนๆ โดยเฉพาะนะคะ ในกิจกรรม meeting ละครสิงห์สั่งป่า มาแบบครบทีมค่ะ ทั้งผู้จัดผู้กำกับคุณสโนวี่พลชยะนำทีมนักแสดงลุยเฮส พิ้งค์พลอยปภาวดี บิ๊กณัฐชัย มะเหมี่ยวพรชดา นัทอติรุธไอซ์นิธิตโต๊กอัครรัตน์ขออภัย โต๊ดน้องโต๊ดโต๊ดอัครรัตน์นะคะ ไอซ์ธนสา เติ้ลปิติพล และฟิลกิติกรค่ะ ยังไม่พอ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยนะคะ น้องเก่งทัชยะนะคะ เจ้าของเสียงเพลงประกอบละครสิงห์สั่งป่า ที่งานนี้ น้องเก่งมาร้องให้ทุกคนฟังกันแบบสดๆเลยจ้า
จะบอกว่ากระแสดีมาก แล้วก็ตัวเก่งรู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งกับละครเรื่องนี้ครับ เราก็ดูเนาะขณะที่เราดูที่เป็นตัวของ MV ก่อนเข้าละครเนี่ย เพลงมันถ่ายทอดกับเรื่องราวได้ทั้งเรื่องได้ดีจริงๆเลยนี่ครับ
ส่วนกิจกรรมในงานนะคะ นักแสดงก็ได้พบปะแฟนๆ อย่างใกล้ชิดเลย ทั้งร้องเล่นเกม ทั้งเต้น ดูท่าเต้นแล้ว ดู inner แรงกว่ามากนักแสดงของเรานะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ทุกกิจกรรมย้ำนะคะ ทุกคนก็รักษาความสะอาด สวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลา เรียกว่างานเนี่ยทั้งปลอดภัยแล้วก็ฟินกลับบ้านทั่วหน้าค่ะ
ตำข้าวสารกรอกหม้อ
ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมาก สนุกมาก คนมากันเพียบ แล้วก็เล่นเกมกันได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับทุกคนเลย
ก็เป็นการเล่นใบ้คำที่แถวยาวที่สุดเนาะเพราะว่ามันเป็นแถวของนักแสดงหมดเลย
หนูไม่รู้ว่าเขาพลาดตรงไหนแต่หนูตอบถูกแล้วกันนะคะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ มันเหมือนมันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
คือต้องบอกว่าถ้าแบบว่าเราไม่มี คนดูเนาะแล้วก็ไม่มีท่านผู้ชม แล้วไม่มีแฟนคลับติดตามเนี่ยคือไม่มีคนให้กำลังใจพวกเราเนี่ยพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งทำให้งานออกมาดีที่สุดครับผม
ก็น้องเก่งมากค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าหน้าหวานๆจะแบบว่าสามารถบู๊ได้แบบสนุกมากค่ะ
ชอบที่น้องเขาบู๊เก่งอะค่ะเรื่องนี้
ตื่นเต้นเขินมากค่ะ พี่ๆทุกคนน่ารักเป็นกันเองมาก
ผมเองก็ ดูทั้งในจอด้วยแล้วก็นอกจอนี้ก็คือดูย้อนหลังตลอดทุกตอนเลยครับ
ก็มี ฉากบู๊ฉากรักก็สนุกค่ะสนุกทุกตอน ตอนจบขอให้ได้2หลักไปเลยนะคะ
ยิ้มสิแบบนี้ยิ้มปลื้มจริงๆนะคือบรรยากาศสนุกคึกคักพี่เป็กกี้แล้วเขามีการใบ้คำซึ่งแต่ละคำไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะ
ค่ะ เมื่อกี้นี่ไงคะข้าวสารกรอกหม้อใบ้ยังไงก่อน
ตำข้าวสารกรอกหม้อโอ้โห้
ไม่ได
แต่ก็แบบทำได้อะเก่งมากเลยอะติดตามกันได้นะคะความสนุกเข้มข้นสิงห์สั่งป่าทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
20:30 น.ค่ะ